ขอต้อนรับสหายชาวนาซี เก้าสิบ ทุกคนนะครับ ก็เปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda WR-V SUV ขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศอินโดนีเซียด้วยนะครับ โดยจะเริ่มมีการผลิตในเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็มีเป้าหมายในการผลิต หนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน โดยทางด้านโคทาโร่ชิมิสุนะครับ ประธานผู้อำนวยการ พี ที Honda Pro Spec Motor ก็ได้บอกว่า Honda WR-V นั้นนะครับ ได้รับการออกแบบพัฒนาวิจัยโดยตรงในอินโดนีเซีย เพื่อปรับให้เข้ากับผู้บริโภคและสภาพถนนของอินโดนีเซีย ตั้งแต่การออกแบบที่ดูสปอร์ตนะครับ สมรรถนะของเครื่องยนต์และเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย ในส่วนของการออกแบบไฟหน้าและไฟท้ายรถนะครับ ก็จะคล้ายกับ Honda Brio และ Honda BR-V ใหม่รวมกันนะครับ ซึ่งเมื่อดูเผินๆนะฮะ ไฟท้ายก็จะเหมือนกับ Honda Civic ใหม่เหมือนกัน โดยในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Honda HR-V RS ในรุ่นใหม่อีกเช่นกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานกันฮะในรถค่ายเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูจากทางด้านข้างในรูปนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าฐานล้อนั้นดูเหมือนจะสั้นไปนิดนึงนะครับ และส่วนของล้อนะครับจะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะฮะ จะเป็น สิบหก นิ้วในรุ่น E และ สิบเจ็ด นิ้วในรุ่น อาร์ เอส และที่เปิดประตูด้านหลังนะครับ ก็คล้ายกับ Honda HR-V ที่อยู่ใกล้กับเสา C ทีนี้มาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับ เขาบอกว่ามันจะคล้ายคลึงกับ Honda BR-V ใหม่นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนฮะ หลายๆ อย่างมันต้องเหมือนกันนะครับ และ Honda WR-V ที่จำหน่ายในอินโดนีเซียนะครับ จะมีด้วยกัน สาม รุ่นนะฮะ ได้แก่รุ่น E ซี วี ที และรุ่น อาร์ เอส ซี วี ที และรุ่น อาร์ เอส ซี วี ที เอช เอส นั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นั้นไม่ต้องไปควานหาเอาที่ไหนนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC Dodge หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันนะครับ ซึ่งนั่นก็ดูคล้ายกับเครื่องยนต์ของ Honda BR-V นั่นเองนะ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี Honda Lane Watch Honda Sensing ใส่มาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีระบบเตือนการชนและคนเดินถนนผ่านระบบช่วยเบรกนะครับ ซี เอ็ม บี เอส แล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ แอล เค เอ ซี นะครับ แล้วก็ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลนนะฮะ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี เอ็ม นั่นเองนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมปรับความเร็วตามคันหน้า Adaptive Cruise Control เอ ซี ซี นั่นเองนะฮะ แล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ แอล ซี ดี เอ็น และก็มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam นั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Honda WR-V ใหม่นะครับ ที่เปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียนะครับ ก็เป็น SUV ขนาดเล็กนะฮะ ขนาดย่อม ซึ่งก็จะเล็กกว่า Honda HR-V อีกนะครับสำหรับวันนี้ข่าวสารหมดแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ